วิธีเอาชนะความขี้เกียจใน 30 วันทำแบบนี้ครับ ก็คือใช้กฏของ 2 ครับ กฏของ 2 ก็คือไม่ว่าคุณจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้โอกาสตัวเองนะครับในการทำ2นาทีครับ โอกาสในการทำ2นาทียกตัวอย่างเช่น คุณอยากจะอ่านหนังสือเล่มหนึ่งให้จบนะครับ คุณบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวขออ่านหนังสือสัก2นาทีแล้วค่อยนอนแล้วกันเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณจะกระโดดตบลดความอ้วนนะ หรืออยากจะออกกำลังกายลดความอ้วนเฮ้ยขอ2นาทีก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณจะสวดมนต์ไหว้พระแล้วคุณรู้สึกขี้เกียจขอ2นาทีแล้วกัน หรือถ้าคุณอยากจะฝึกนั่งสมาธิขอ2นาทีแล้วกัน กฏของ2นะครับก็เป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้จริงนะครับก็เป็น the law of 2 minutes นะครับสามารถทำให้เราเนี่ยแค่ค่อยเพิ่มเติมนิสัยที่ใช่เข้าไปทีละ2นาทีทีละ2นาที แน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนี้ภายใน 30 วันนะครับมันจะก่อให้เกิดเป็นนิสัยเล็กๆขึ้นมา และแน่นอนครับคนสำเร็จบนโลกใบนี้เขาสำเร็จจากนิสัยเล็กๆครับเขาไม่ได้สำเร็จจากนิสัยใหญ่ๆนะคุณอย่ามองข้ามนะครับว่านิสัยเล็กๆเนี่ยทำให้คุณสำเร็จไม่ได้ เพราะบางทีเนี่ยคุณผัดวันประกันพรุ่งคุณก็เคยชินเหมือนกันครับกับการผัดวันประกันพรุ่งทีละ1นาที2นาที3นาทีครับแต่แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณทำกฎ2นาทีนะครับเฮ้ยอ่านหนังสือ2นาทีก่อนนอนได้ไหมหรือเรียนคอร์สออนไลน์2นาทีหรือฟัง audio ก่อนสัก2นาทีค่อยนอน อย่างเงี้ยคือคุณฝึกให้ตัวเองแบบซึมซับกับสิ่งเล็กๆแล้วเมื่อคุณคุ้นชินครับคุณจะเริ่มมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแล้วแน่นอนครับมันก็จะทำให้คุณนะครับสามารถที่จะสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาได้ โดยที่ไม่รู้สึกอึดอัด เพราะบางทีถ้าเกิดว่าโอป้าบอกเฮ้ยพี่ไปทำอะไรบางอย่าง10นาทีหน่อยพี่ก็จะรู้สึกว่ามันยากมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมเริ่มจาก2นาทีทำได้ไหมครับใครทำได้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าทำได้ครับโอป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ